ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ ไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ ให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไป ให้เธอได้ความสบายใจ
สวัสดีค่ะ
ทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ
ดิฉันนางธนพรคงฉางค่ะ ครูกศน.ตำบลนายูงเหนือค่ะ
กังวลใจ
เดิมทีนะคะ ดิฉันเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ตำบลชะมาย อำเภอทุ่งสงค่ะ
เป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
ดิฉันเริ่มย่างเข้าสู่รั้วกศน.ค่ะ เมื่อปีพ.ศ. 2537 ด้วยตำแหน่งครูประกาศนียบัตรอาชีพ หรือเรียกว่าครูปอในสมัยนั้นนะคะ ต่อมาเปลี่ยนมาเป็นตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชน หรือว่าครูสรช.ค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นพนักงานราชการค่ะ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล จนถึงวันเกษียณนี้ค่ะ
ขอเพียงส่งเสียง
ดิฉันขอขอบคุณนะคะ นางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง ที่ให้โอกาสและเมตตาดิฉันตลอดมาค่ะ
จิตใจยังพร้อมจะ
ดิฉันมีความสุขมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของกศน.ค่ะ ที่ได้ทำงานเลี้ยงดูครอบครัวของตัวเอง และก็ได้ช่วยเหลือสังคมค่ะ พูดดี ทำดี คิดดี สิ่งที่ดีๆ ก็จะอยู่กับน้องๆค่ะ
ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่รังลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่าจะนานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน